กับส่วนนี้เราอยู่ที่ชายแดนไทยมาเลเซีย Hello Are you okay? ครับฝั่งด้านโน้นคือฝั่งประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีทหารฝ่ายประเทศมาเลเซียมาลาดตระเวน พอดีนะครับ ก็มีการกล่าวทักทายกันบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นสี่นาย เป็นทหาร โอเค Good luck ฝั่งด้านโน้นก็จะมีทหารเป็น ถนนเลียบชายแดนเช่นเดียวกันนะครับ เอ๊ะตำรวจตระเวนชายแดนนะ
ครับ
ถนนก็เป็นทหารหรือเป็นตำรวจเหมือนเรา
เป็นทหารครับ
เป็นทหารนะ ที่ตั้งเขาอยู่ไกลไหม
ก็ประมาณตรงนั้นเป็นเส้นทางใหญ่เลยครับตรงนี้ที่ตรงข้ามกับ บ้านบาอัวครับแต่บุก
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วตรงนี้ประชาชนยังข้ามอยู่ไหมเนี่ย
มีครับมีมันน้อยน้อยครับมีน้อยเดียว
ด่านตรงนี้นะ ถ้าข้ามไปเจออย่างนั้นก็ถูกจับ
ครับ
ฝ่ายเราก็ไป ฝ่ายเขาก็แต่มันมีช่องนิดเดียวนะแต่มันมีร่องรอยอยู่เห็นไหม
ครับครับ
มีร่องรอยรอยเท้าคนน่ะถูกไหม ก็แสดงว่าเป็นด่าน ในอดีตอาจจะเราอนุโลมถูกไหมเนี่ยมีบันไดลง อาจจะอนุโลม จากนี้ไปนี่ แม่น้ำมันถึงไหนนะ
ถึงหลัก72นะครับแต่ว่าบ้านสระยังแต่
ก็คือแม่น้ำเนี่ยมันเข้ามาเลเซียไหม
มันเป็นแบบนี้
หรือว่าอยู่เลียบ
ครับแบบนี้ครับครับครับ
ไปเรื่อย
เป็นผม
เป็นภูเขาแถวสุขิริน
ครับรอยต่อสู่กิรินเวงครับ
พื้นที่รับผิดชอบของ ชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่4409นี่ถึงไหน เขาให้รับผิดชอบ
ผมครับ
กับ
08รับผิดชอบ
408
ครับรับผิดชอบจากหลักเขต72จนถึงบึงละหาครับสะพานที่แล้วก็วันนี้ สะพานก่อนจะถึงเข้าเลยหมู่บ้านบกิตามาครับ
อ๋อ
ที่บึงสะพาน
ไปกี่กิโล
ถ้านู้น12 กิโลครับ
ไล่ไปเลยนะ
ครับ
โอ้12 กิโลเลยเหรอ
ครับ
โอ้ถือว่าไกลนั่นเนี่ย ชุดเราเนี่ย
ครับ
เคยมีเหตุคนร้ายข้ามไปข้ามมา
ก็ตามข่าวครับเคยมีครับ
มี เขาไม่ชุกชุมเหมือนทาง ด้านโน้นนะ ทางยูคละบุเกคละ โกลกตากใบ ฝั่งทางโน้นเป็นป่าภูเขา
ครับ
มาเลเซียนะ เรามีสัมพันธ์กับชายแดนทางโน้นไหม
ไม่มีครับพอดีเขาไม่ค่อยนั่นนะผ่านมาเลยตรงนี้
ไม่ค่อยพูดคุยกันเหรอ ไม่เคยสัมพันธ์กันนะ ดูแม่น้ำเนี่ย บรรยากาศ แล้วมีกำลังกี่คน20พักเท่าไหร่ มันก็มีร่องรอยคนขึ้นลงอยู่นะใช่ไหม
ส่วนมากชาวบ้านเขาไปทำสวนก็มีอยู่
ไปทำสวนทางโน้น
รับจ้างทำสวนครับ
ทางโน้นเขา ถ้าพบเจอจับไหม หรือว่าอนุโลมกัน
อนุโลมก็มันน้อยๆส่วนมากก็คนสองคนอะไรแบบ
เอารถลงยังไงเขาไปยังไง เดินเหรอ หรือเรือ
เดินครับเดิน
ลุยไปเลยเหรอ
มันมีร่องทางเดินครับมันลงทางนู้นบางทีมันตื้น
อ๋อมันทางนู้นตื้นนะ
ครับครับ
ทางโน้นตื้น
ผมขึ้นตรงนั้นพอดีเลย
หินเรียง หินธรรมชาติหรือว่าเราเอามาวางเนี่ย
ทีนี้เขามาทำขวายแต่ก่อนครับ
อ๋อ
ทีนี้ทำขวาย
คือกันตลิ่งนะ
ครับกันตลิ่งพัง
ไปเรื่อย ชายแดนไทยมาเล ไม่เคย ระดับ สองประเทศเขา พบปะสังสรรค์พูดคุยกันปัญหา
อ๋อส่วนมากจะเป็นอบร้อยปจดครับแกจะเข้าทางด่านภูเก็ตตาครับฝั่งนู้นมากกว่า
ถก ร้อยปชดนะ
ครับครับ
พี่เคยไปกับเขาไหม
ไม่มัน
ผมเคยไปครับ
เหรอ
ครับ สมัยก่อนก็เคยพบปะกินข้าวอะไรบ้างครับ
เหรอ
ตรงที่โรงพักยิลีครับผม โรงพักยิลีข้างในนิดนึง
ยี่ลี
ครับผม
เป็นอำเภอยี่ลีประมาณนี้ใช่ไหมหรือ
เป็นอำเภอยิลีครับใช่ครับ
อำเภอคีรีรัฐกาลัน
เมืองอะไรเมือง
รัฐกาลันตัน
ตันครับ
กาลันตันเลยเหรอ
ครับผม
มันเช่นมันเมืองโกตาบาลูรัฐกาลันตันเนี่ยตอนนี้แถวนี้เมืองอะไร
อันนี้ยิลีครับ
เมืองยี่ลี
ยิลี
รัฐกาลันตัน
อำเภอยิลี
รถจากฝั่งมาเลเซียไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับ
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูเหมือนกับเราอะนะ โอเค